รับซื้อของเก่าครับ ให้ราคาดีๆเลยนะครับ
คุณคะ ซื้อแตงกวาไหมคะ แตงกวาฉันนี่ปลูกเองไม่ฉีดยาด้วยนะคะ
แตงกวาของคุณนี่ขายยังไงเหรอครับ
ฉันขายลูกละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
โอ้โหทำไมขายถูกจังเลยอะ งั้นผมเอาสามลูกแล้วกัน
ได้ค่ะ นี่ค่ะ แตงกวาสามลูก
ทั้งหมดเท่าไหร่เหรอครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณ เดี๋ยวฉันคิดให้ค่ะ ลูกละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์สามลูกเท่าไหร่วะเนี่ย เอิม
โห ทำไมคุณคิดเลขช้าขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวผมช่วยคุณคิดแล้วกัน เออ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์คูณสาม สามห้าสิบห้าสามหนึ่งสามทั้งหมดสามร้อยสิบห้าบาทครับ
โถพี่เคน พี่คิดเลขผิดหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวน้องช่วยคิดเองนะ
น้องอ่ะคิดเลขเป็นที่ไหนกินเป็นแต่อย่างเดียว
พี่เชื่อใจน้องสิ เอามานี่ เดี๋ยวน้องคิดให้ พี่ดูไว้ให้ดีๆล่ะ เรียนรู้ไว้บ้างนะ ว่าเขาคิดเลขกันยังไง สามร้อยสิบห้าหารสาม สามหนึ่งสาม แล้วก็สิบห้า สามห้า สิบห้า เอ๊ะ พี่เคน พี่คิดเลขถูกแล้วนี่ ได้สามร้อยสิบห้าบาทจริงด้วย
ก็ใช่ไงพี่บอกแล้วว่าพี่คิดเลขอ่ะไม่มีผิดอยู่แล้วเรื่องเลขอ่ะพี่แม่น
โทษทีนะพี่เคน หนูไม่น่าสงสัยเลยว่าพี่คิดเลขผิดอ่ะ
คุณครับเดี๋ยวผมจ่ายเงินให้คุณนะครับ เอ๊ะ นี่ผมเหลือเงินแค่สามร้อยแล้วเหรอเนี่ย ขอโทษด้วยนะครับคุณ เงินผมไม่พอจ่ายให้คุณอ่ะงั้นผมไม่เอาแล้วนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะคุณ อย่าเพิ่งไป
ทำไมเหรอครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
เออฉันขายคุณสามร้อยก็ได้ค่ะ อย่างที่เขาว่า ขาดทุนคือกำไร ถือว่าฉันลดราคาให้คุณนะคะ
พี่เคน พี่รีบซื้อกับเขาสิ เราได้เปรียบตั้งเยอะเลยนะ
โหคุณ ผมเกรงใจคุณมากเลยนะครับ เงินผมอ่ะก็ไม่พอจ่ายให้คุณ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขาดทุนคือกำไร
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ลดราคาให้นี่ครับเงิน
ขอบคุณมากนะคะ นี่ค่ะ
คุณนี่ใจดีจริงๆเลยนะ ขอให้คุณค้าขายดีๆทุกวันล่ะ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เอ๊ะ สองคนนั้นคิดเลขถูกไหมเนี่ย ฉันลองคิดใหม่ดีกว่า สิบห้าบวกสิบห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองบวกอีกสิบห้าเท่ากับสองร้อยยี่สิบห้าเอ๊ะ ทั้งหมดก็สองร้อยยี่สิบห้านี่ สองคนนี้ทำไมคิดเลขไม่เป็นโง่จริงๆเลยสงสัยไม่ได้เรียนเลขมาก่อนโห นี่ฉันได้กำไรตั้งเจ็ดสิบห้าบาทเลยเหรอเนี่ยโห สุดยอดไปเลย
รับซื้อของเก่าครับให้ราคาสูงๆเลยนะครับ
คุณคะ ของเก่าของคุณนี่รับซื้อแบบไหนบ้างคะ ให้ราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ผมรับซื้อของเก่าทุกอย่างเลยครับ ยิ่งถ้าเป็นของเก่าๆนะราคายิ่งสูงเลย ถ้าบ้านคุณมีของเก่าอ่ะเอามาขายให้ผมได้นะครับ
แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงคะว่าเป็นของเก่าจริงหรือเปล่า
ผมอ่ะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าวัตถุโบราณนั้นอ่ะเป็นของแท้หรือเปล่า หรือว่าเป็นของเก่ามานานแค่ไหนแล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันเอาของเก่ามาให้คุณดูนะคะ คุณรออยู่ที่นี่นะคะ
ได้สิครับถ้าของเก่าบ้านคุณอ่ะเป็นของดีแล้วก็ผมให้ราคาสูงๆเลย
ได้ค่ะ
งั้นผมจะรอคุณอยู่ที่นี่นะครับ
ได้ค่ะ คุณคะ คุณลองดูนะคะว่าของชิ้นเนี้ย คุณจะรับซื้อไหม
เอ๊ะทำไมแตกเละซะขนาดนี้เนี่ย เละแบบเนี้ยผมดูไม่ออกหรอกว่าเป็นของอะไรอ่ะ
ใช่ ของเล็กสักขนาดนี้ใครจะไปดูออกว่าเป็นวัตถุโบราณจริงหรือเปล่า ต้องประกอบถึงจะรู้
เอ๊ะ งั้นแสดงว่าพวกคุณสองคนก็ไม่ได้ชำนาญในด้านนี้สิ
คุณบอกผมมาสิ ว่าของเนี้ยคุณไปเอามาจากที่ไหน
ของชิ้นเนี้ยพ่อของฉันอะทำแตกไว้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว ปู่กับพ่อของฉันก็ไม่ยอมมาไปทิ้งสักที ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ เนี่ยก็เก็บจนถึงทุกวันเนี้ย ฉันว่านะ ของเนี่ยต้องสำคัญ แล้วก็มีมูลค่ามากๆแน่เลย เขาเลยไม่ยอมทิ้งไง
โอ้สงสัยต้องเป็นของดีแน่เลยพี่เคน
ใช่ ฟังที่เขาพูดมา น่าจะเป็นของสำคัญที่มีมูลค่ามากเลย แต่ว่าของแตกเละสักขนาดนี้ยังไงก็ขายได้ราคาไม่ดีหรอก
งั้นคุณก็ลองเอาไปดูดีๆสิ ว่าคุณจะรับซื้อไหม คุณให้ราคาฉันเท่าไหร่
ผมให้คุณสามพันแล้วกันตกลงไหม
โห ดีจริงๆเลยค่ะ ฉันขายค่ะ คุณโอนเงินมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ฮะ อะไรนะทำไมตกลงขายง่ายจังอะ นี่ผมให้ราคาสูงไปแน่เลยโถ่เว้ย ผมโอนแล้วนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
แอนรีบประกอบดูซิว่าเป็นของอะไรอะ
ได้ค่ะพี่เคน
คุณคะ ใจเย็นก่อนสิคะ เดี๋ยวค่อยประกอบก็ได้นะคะ คือฉันมีของอีกชิ้นหนึ่งอะจะมาให้คุณดูค่ะ นี่
แก้วคุณอะผมมองแวบแรกก็รู้ว่าเป็นของปลอม นี่ คุณต้องดูของผมนี่ ของแท้แน่นอน
ของจริงกับของปลอม ดูไม่ออกเลยเนี่ยไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลย
เฮ้ยคุณ อย่าสลับไปมาแบบนี้สิแล้วใบไหนของผมเนี่ย
เอ้า ไหนเมื่อกี้คุณบอกฉันว่าดูของฉันแวบแรกก็รู้แล้วว่าเป็นของปลอมไม่ใช่เหรอ
คุณก็เล่นสลับไปมาแบบนี้ผมแยกไม่ออกแล้วเนี่ยว่าใบไหนเป็นของผม
งั้นฉันขอเอาแก้วของฉันคืนดีกว่า
เฮ้ยคุณเดี๋ยวก่อน ใบเนี้ย ต้องเป็นของผมแน่เลย เอ๊ะ หรือว่าใบนี้ต่างหากที่เป็นของผม
แล้วไปไหนไปของฉันแล้วไปไหนไปของคุณเนี่ย
ผมก็สับสนไปหมดแล้วเนี่ย
พี่เคนงั้นพี่ก็ซื้อแก้วของเขาด้วยเลยสิเดี๋ยวถ้าพี่เอาของปลอมมาพี่ขาดทุนแย่เลยนะ
แต่ฉันเปลี่ยนใจฉันไม่ขายแล้ว
ไม่ได้ ตอนเนี้ยของจริงกับของปลอมอ่ะคุณทำสลับไปหมดแล้วอ่ะ ยังไงอ่ะคุณก็ต้องขายให้ผม
ก็ได้ งั้นฉันขายล้านหนึ่ง
ฮะอะไรนะขอเยอะขนาดนี้ทำไมไม่ไปปล้นเงินล่ะ
ผมให้สองพันขายไหม
โอเคค่ะขาย
โธ่ตกลงขายไวจังนี่ผมขาดทุนอีกแล้วใช่ไหม ไม่น่าให้ราคาสูงขนาดนี้เลย
ไม่สูงหรอกค่ะคุณให้ราคาฉันถูกมากเลยนะคะ
นี่โอนแล้วนะ ไม่ได้ละผมต้องรีบประกอบดูแล้วว่าของเนี้ยเป็นของอะไร ผมต้องขาดทุนแน่เลยแอนรีบประกอบดูเลยว่าของเนี้ยเป็นของอะไร
ได้ค่ะพี่เคน นี่มันอะไรเนี่ย
โอ้แม่เจ้ากระปุกออมสินแล้วเนี่ย
เฮ้ยคุณคุณใจเย็นๆนะคุณไม่เป็นไรใจเย็นๆเดี๋ยวฉันเอาแก้วให้คุณใบหนึ่ง นี่นี่นี่
ฮะ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆเดี๋ยวฉันแถมแก้วให้คุณใบหนึ่ง
เฮ้ย